เชียด อืม นี่เพื่อนๆนะคะ นี่ นี่ sit down โอกาสดีๆวันนี้ วันคริส
Mm, thank you.
นั่งกับสุดที่รัก สุดที่รักดู ดูมีความสุข อืม ความสุขไม่ต้องวิ่งหาซื้อวันนี้ อยู่บ้านก็มีความสุข อืม ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยที่ได้ชื่นชม แล้วดูท้องฟ้าข้างหน้าของดิฉันเนี่ย เห็นไหม มันยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงน่าดูเลย ความสุขอยู่ที่เราค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่เรา ปั้นความสุขเอา อยู่สถานการณ์แบบไหนก็สุขให้มันแบบนะ หายได้ ค้นให้เจอ ความสุขเล็กๆ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs>